สวัสดีครับ ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร พระคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอ องค์เทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืม แฟน เพลง
คำมอดเพชรบ้านแพง
ครับ
เปลี่ยนนามสกุลใหม่เลยดิ
เปลี่ยนไหมแล้ว
เออเปลี่ยนเป็นคำม่วนเพชรบ้านแพงแล้ว
เป็นยังไงล่ะ
อุ้งอิงออกแล้วพี่น้องเฝ้าเข้ามาวันที่นี่เฝ้าเข้ามาส่วนท่านที่เข้ามาแล้วนะครับกับสบู่สมุนไพรอิงออน
เอา
อยู่หนาบูธงานพระบัตรเท่าไหร่ก็หมด
ฮะ
บัตรราคาร้อย
อยู่หน้าบัตรราคาผู้ใหญ่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ใช่
เด็กหกสิบบาท
วันนี้นะครับสบู่สมุนไพรออนมาเปิดบูธน้ำแต่มีจำนวนจำกัดประมาณร้อยท่านนะครับ
ครับ อืม แล้วกับเพิ่นกับวงเล็บไปน้ำเดียวอยู่หัน
ว่า
ไม่รับโอน
ไม่รับ
รับเป็นเงินสด
รับแต่เงินสด
ครับ
นะครับแต่ตอนนี้สบู่หมดแล้ว
เอาหมดแล้วดิ
นะครับหมดแล้วด้านหน้าหมดแล้ว
ว่า
นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับปกติเซตนี้อยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับแต่มือหนีไม่พี่น้องนะครับเพียงราคาสองร้อยบาทกับบัตรเข้าชมงานเท่ากับซื้อสบู่วันนี้เพียงแค่
ใช่ ใช่ไหม
แปดสิบบาท เออส่วนบนเวทีนะครับตอนนี้กับสบู่สมุนไพรอิงออนแต่พี่น้องทดลองใส่ลองมือขันพี่น้องใส่เราติดอกติดใจอย่าลืมนะครับไปที่ร้านสะดวกซื้อทั่วไป
ทั่วไป
มีจำหน่ายตอนนี้แจกมาที่นี่เอาอุ้งอิงมา มาพี่น้องเอา
เอาผู้ใดอยากได้สบู่ไปทดลองใส่นะครับ ใส่ดีครับนะฮะสบู่อิงออน ผมใช้ประจำนะ เบื้องหน้าผมใช้ขึ้นกัน นะครับคนละหนึ่งก้อนนะครับผมไม่ได้เบื้องหน้าผู้ใดด้วยโทษโทษครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่ผู้ใดตกไปขี้ดินนั่นตัวหนึ่งเก็บเอานะครับบางบางลาเอาขึ้นมาละ ใช่ใช่ ครับผมพี่น้องเข้ามากันแล้วนะครับอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ปูเสือปูสาดกันนะครับ คนละหนึ่งก้อนครับ อ่าหมดแล้วหมดเลย
เมื่อแล้วมันมีจำนวนจำกัดพี่น้องส่วนนะครับเครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนแจกฟรีเช่นกันนะครับคนละหนึ่งขวดจำนวนจำกัดคือกันอายุสิบแปดปีขึ้นไปเดินไปรับได้ที่บูธงานของเราเลยนะครับ
อ่า บูธอยู่ตรงนั้นนะครับ
ย่างไปนะครับนั่นนุ่มลอยๆก็เพื่อโยหันละ
ครับ
เข้าแถวไปครับขออนุญาตตั้งสักสามแถว เอออายุสิบแปดปีขึ้นไปกับเครื่องดื่มสมโอทีแจกฟรีแจกฟรีนะครับดื่มแล้วติดอกติดใจอย่าลืมไปที่ร้านตู้แช่ร้านสะดวกทั่วไปมีจำหน่ายขายขวดละสิบบาท เอายางไปได้พี่น้องเด้อเอาอุ้งอิงมาลูก
จ้า จบแบบเท่ๆก็ได้ค่ะ เลือกเขาสะอายก็ได้ค่ะพ่อจ๋า
มือมิกของเราสุดยอดเลยวันนี้
ใช่
เออ
เอาเรียนใกล้บ้านเพิ่นเด้
เดี๋ยว
พี่น้องที่อยู่ภายนอกเฝ้าเข้ามาทางในเด้อเอามาพี่ไฟมา อ๋งอิ๋งเอาอีกไหมเนี่ย
เอาอีกไหมลูก
จ้า
นี่แหละลองอีกบ่
อุ้งอิงไหม
เดี๋ยวแม่ลองเลยจ้า
เออถ้างั้นอ๋งอิ๋งร้องเพลงนี้วันอ๋งอิ๋ง
เดี๋ยวเจอไฟนิรุบลนะเพลงนี้น่ะ
แม่ฝ่ายว่าแม่นองค์อิงจ้า
เดี๋ยวเจอไฟนิรุบลร้องเด้อเลือกเขาช้าไอ้ อย่าเจ็บคอเด้อ
เออ
เลือกเขาซะ
โอ้
แต่ว่าคนเก็บเออลองลำเพื่อนแต่ดี
หลังจากจบเพลงนี้เรียนเชิญคณะกรรมการเตรียมตัวหลังเวทีเลยนะครับ
ครับผม ไปรับรางวัลลูกมีบ่ล่ะ ไปไปไปรับ แต่แต่ มีวัดที่ใส่ เรียกว่าสิว่าโดนที่ใส่ บอกแม่เนี่ยมันเขามองเลยเน็ตแม่เรียนบ่ได้ เยอะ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  โอ้หลอกกันละบัด ลงให้แล้วนะพี่วัดนะ ยังจำไม่เคยลืม